ครับ สวัสดีครับผมเพื่อนเพื่อนๆครับ สวัสดีครับผม FC ครับผม DIY สายทานซาวครับผมวันนี้ก็นำเอาครับผมเครื่องปรุงครับผม นะฮะ หรือที่เราเรียกกันว่าปรีแอมนี่แหละครับ เอามาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ผมได้ ใช้กันครับผมต่อกันครับผมนะฮะบางท่านบางคนก็ยัง ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่บางท่านบางคนก็โอเคแล้วนะฮะท่านโอเคแล้วก็ขอบคุณครับผมก็ชมให้ผมด้วยนะครับ ชมคลิปให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็เอาเครื่องปรุงนี่แหละครับผมนะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่จะ เสียงดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับเครื่องปรุงครับผมอร่อยไม่อร่อยก็เครื่องปรุงนี่แหละครับผม เพื่อนๆครับนะฮะวันนี้ผมก็นำเอาครับผมนะ เครื่องปรุงแบบ ราคาเบาๆนะครับผมราคาก็ 1,030 บาทนะแต่คุณภาพเสียง โดนใจโดนใจแน่นอนนะเพื่อนๆครับผมนะคุณภาพเสียงโดนใจโดนใจแน่นอนครับผม นะฮะ คุณภาพเสียงดีแน่นอนนะกับราคาเบาๆ 1,030 บาทครับผมนะ ก็สามารถซื้อได้เช่นเคยครับผม DIY สายทานซาวใน TikTok เลยนะฮะ 1,030 บาทครับผมนะรุ่นธรรมดาครับผมนะรุ่น โปร1,800 บาท รุ่นท็อปก่อน 1,900 บาทครับผมมาดูกันครับผมนะวิธีตัวนี้ด้านหน้าครับผมนะ ด้านหน้าของ PM ก็สามารถ เล่นไมค์ครับผมปกติที่เราใช้กันเลยครับไมค์ได้ 2 ตัวครับผมเพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วครับผมไมค์1ไมค์2ครับผมเพิ่มเสียง low เสียง mid เสียง high ครับผม delay echo ของไมค์ครับผมนะ เล่น USB ได้ครับผม SD card ได้ USB SD card เชื่อมต่อบลูทูธ BT 5.0 เวอร์ชัน5.0 นะครับ เพื่อนๆครับผมนะเนี่ย นะฮะ master หลัก นะฝั่งนี้เป็นของไมค์ครับผมนับตั้งแต่ master หลักคือตัวใหญ่ๆเนี่ยตัวนี้เป็นตัวควบคุมนะฮะเราต้องตั้งไว้เหมือน master นะฮะนี่ ตัวนี้ balance ซ้ายขวาเราก็เอาไว้ตรงกลาง โซนฝั่งขวานี่ครับผมเป็นของ การปรับเสียงครับผมของเสียงเพลงนะฮะตัวนี้ ถ้าเราเอาจาก มิกเซอร์มาแล้วก็เป็นตัวปรับเสียงทั้งไมค์ทั้ง mix ได้ครับผมตัวนี้ได้นะฮะ ถ้าเราไม่เล่น ไมค์ตรงนี้เราก็ต่อตรงนี้ นี่ ใช้สายตรงนี้ครับผม 6.35 มิลตัวนี้เชื่อมต่อจาก มิกเซอร์นะ ด้านนี้ด้านหลังตัวนี้ด้านหน้านะฮะก็สามารถที่จะเพิ่มนะฮะ พระเอกเนี่ย low ครับผม Low เพิ่มได้ sub เพิ่มได้ครับผม mid low เพิ่มได้ครับผมเสียงกลางครับผมเสียงแหลมครับผม นี่ volume เปิดเสียงครับผม นี่ตัวสุดท้าย volume เปิดเสียง ตัวสุดท้ายนะฮะ เป็น volume เปิดเสียงครับผมนี่ ถ้าเราจะต้องการ เล่นสายเราก็กดตัวนี้ออกนะฮะ นี่ ถ้าเราต้องการเล่นบลูทูธเรากดปุ่มตัวนี้เข้าครับผมนี่ มี 2 ปุ่มซ้ายขวา ถ้ากดตัวนี้เข้า มันจะควบคุมเนี่ยไอ้ ดำแดงตัวนี้ครับผม แต่ถ้าเรากดออกหมดเลยเราก็จะควบคุมตัวนี้ครับผมนี่ ควบคุมตัวนี้ 6.35 มิลสัญญาณตัวนี้ครับผมออก <coughs> นะฮะ นี่ฮะถึงดีครับผมนะ สามารถ มี sub out ความหนึบครับผมด้านหลังนะ นี่ sub out ด้านหลัง ถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการใช้อย่างอื่นก็ตัวนี้ครับผมเสียบตัวนี้ครับผมเนี่ย นี่ sub เลยครับผมเข้า power amp นะ ขับ sub บุ้ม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 ผมก็ได้เลยครับผม ตัวนี้เป็น volume ปรับ ความดังของ sub สองตัวนี้ เป็น volume ปรับความถี่ของ sub ครับผมต้องการให้ sub หนักเบาหนึบเราต้องปรับ 2 ตัวนี้ครับผม แล้วเราก็มาควบคุม ด้านหน้าอีกทีหนึ่งครับผมตัวนี้ ตัวการปรับความถี่ให้มันขาดไม่ขาดครับผม ให้มีเสียงคนร้องขาดไม่ขาด คือไม่ให้มีเสียงคนร้อง หรือมีคนเสียงคนร้องแจมมาแล้วก็ปรับตัวนี้ได้ แต่ตัวนี้พวกนี้เพิ่มความดังครับผม ให้มันเนิบขึ้นนั่นแหละครับผมนะต้ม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 แรงแรงขึ้น ตอนนี้เพิ่ม ความหนัก ของเสียง sub ครับผมตัวนี้นี่ ขยับมาตรงกลางนี่ครับผม ดี ไอตัวนี้ นะ เป็นการต่อเข้า เสียง กลางแหลมครับผมตัวนี้นะครับผม นี่ เสียบเลย นะสองเส้นแล้วก็ เข้า power ได้เลยครับผม นะ เข้า power amp เราได้เลยนะฮะนี่เสียง กลางแหลมนะเพื่อนๆครับผมเข้าได้เลย <coughs> ตัวต่อมาครับผมตัวนี้นี่ 6.35 มิลตัวนี้เป็นสัญญาณเสียงครับผมเราต้องการเสียบสัญญาณเสียงก็ได้ นี่ฮะ เสียบตัวนี้เลยนะนี่ 6.35 มิลตัวนี้เลยครับผม Input ครับผมของเสียงเลยครับผม เสียบเข้าไปเลยตึ๊บให้แน่นๆนะฮะลงไปจำนะฮะเราต้องเสียบให้จำนะฮะนะต้องได้ยินเสียงแก๊กนะฮะนะไม่ใช่เอาครึ่งหนึ่งครับผมเอ๊ะเสียเสียไม่ใช่นะเราต้องเอาให้ลงสุดเลยนะ สุดเลยนะครับผมนี่นะฮะนี่คือการใช้ปรีแอมครับผม แต่สำหรับบางท่านบางคนเพื่อนๆที่ต้องการเอ้ผมต้องการเข้า EQ ก็อย่างนี้นะครับผมตัวนี้นะครับผมเข้า EQ ครับผมนี่จาก preamp เข้า EQ ครับผมนี่ output นี่แหละครับผม เข้า input ของ EQ ครับผมนะฮะจาก EQ คำว่า out ก็เข้าไป cross input ของ cross ครับผมนี่ตัวนี้นะครับผมเสียบตรงกลางนี้นะครับผมตัวนี้นะ <coughs> ตัวกลางนี้ก็จะควบคุมนี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นการควบคุมนี่ควบคุมเสียงกลางเสียงแบบ full range นะฮะนี่ตัวนี้นะ ถ้าเพื่อนๆไปเอาตรงไปเสียบตรงนี้เนี่ยเข้าตรงนี้ก็ได้ครับผมแต่บุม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 อย่างเดียวเลยฮะตัวนี้ได้เหมือนกันนะ แต่เพื่อนๆก็จะงงครับผมเอ๊ะทำไมเสียงกลางเสียงแหลมไม่มาครับผมมันไม่ได้ full range ตัวนี้มัน sub out ครับผมอิสระครับผม sub out นะฮะใส่ตู้ sub อย่างเดียว แต่ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการไปเข้า cross เนี่ยขับตรงกลางครับผมนะเพื่อนๆครับผมตัวนี้นะ ถ้าเพื่อนๆต้องการเอาเข้า cross นะครับผมนี่ต้องการเอาสัญญาณเสียงจาก preamp ไป cross แล้วก็เสียบเลยครับผมเสียบจากเข้าไปแล้วก็ดู cross ครับผม cross ของเราตัวล่างครับผมตัวนี้นี่มันก็จะเขียนคำว่า in เนี่ย input ของ cross ครับผม แล้วก็เสียบเลยครับผมนะให้จำเลยนะเพื่อนๆครับผม ฝั่งซ้าย input แล้วไปดูฝั่งขวานี่ครับผม มันก็จะเขียนคำว่า input เหมือนกันครับผมนี่ เสียบเลยนะเสียบเข้าแล้วเป็นไงฮะ ไปดูสัญญาณเสียงครับผม มันก็จะเขียนคำว่า low mid high ครับผม นี่สำหรับปุ่มนี้ไม่ต้องกดเข้านะครับผมนี่ไม่ต้องกดเข้านะครับผมนะมันตัวนี้มันกลับเฟสครับผมนะถ้าเราไม่กลับเฟสเราออกครับผมนะ low ครับผมแล้วก็เสียบครับผมนี่ low ครับผมถ้าเราต้องการสเตอร์เราก็เสียบทั้งสองข้างเลยครับผมนี่ซ้ายขวาเลยนะถ้าเราเล่นแบบสเตอร์ก็เสียบทั้งซ้ายขวาเลยนะตอนนี้ผมเสียบให้เพื่อนๆดูแบบเป็น mono ครับผมนี่เสียง low ครับผมเสียบเข้า power low ครับผมนี่ตัวนี้นะฮะนี่ตัวต่อมาคำว่า mid ครับผมเราก็เสียบเลยครับผม ถ้าเพื่อนๆต้องการแยก เราก็เข้าครับผม power หนึ่งข้างครับผม หรือจะเข้า power หนึ่งแท่นก็ได้ครับผม กดเป็นสเตอร์เกิดเป็น mono ก็ได้ครับผม กด mono หนึ่งข้างแล้วก็ กดให้มันเป็น mono ลิงก์สัญญาณไปหากันซ้ายขวานะฮะ ตัวนี้ให้ เสียงแหลมครับผมแล้วก็เสียบครับผมนี่ง่ายไหมฮะ เราก็แยกอิสระเลยนี่เสียบเข้า ไปเข้าเสียงแหลมซิบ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  นะได้เลย นะแต่เพื่อนๆบางท่านบางคนนี่ผมเล่นแบบสองทางตู้ของผมเนี่ยมันมีเสียงกลางแหลมอยู่ด้วยกัน นะ ตู้กลางแหลมของผมอยู่ด้วยกัน จะต่อยังไงดีเสียงมันถึงจะชัด นะ บางท่านบางคนก็บอกว่า ต่อเฉพาะ sub เข้า low เข้า power low นะฮะ เสียง high เข้ากลางแหลม มันได้อยู่ครับผม แต่ผมว่า ถ้าต่อแบบนี้ครับผม ถ้าต่อสองเส้นเนี่ยเสียงกลางมันไม่ค่อยมาครับผม มันจะเน้นซิบซิบซิบเบาๆครับผม มันคน มันไม่โล่งนะฮะเหมือนกับเวลาเราพูดมันจะออกเสียงแหลมมาก นะ บางท่านบางคน เฮ้ยไม่ต้องเสียบเสียงกลางก็ได้ไม่ต้องเสียบ high ก็ได้เสียบแต่ low กับ mid ก็พอ ไอตัวนี้เสียงกลางมาครับผม แต่คำว่าเสียงแหลม ซิบซิบซิบเนี่ยฮะ เสียงแหลมซิบซิบเนี่ยครับผม มันจะไม่โด่งไม่ชัดเจนครับผมนี่ฮะ ผมแนะนำเนี่ยผมถ้าเพื่อนๆมี ยังไงก็ช่างครับผมนี่เสียบ2เส้นเลยครับผมนะเพื่อนๆครับผมนี่ mid high mid high เข้า power หนึ่งข้างเลยครับผมนี่ ไม่ต้องแยกกันครับผม เพื่อนๆเล่นกลางแหลมได้สบายครับผมนะ เพื่อนๆจะเล่นกลางแหลมได้สบายมากนะ ถ้าเรากดอย่างนี้ถ้าเราทำอย่างนี้นะ เพื่อนๆจะเล่นกลางแหลมได้สบายมากเลยนะ สำหรับพวกกดเข้าไม่ต้องเอาเข้าเลยครับผมกดออกหมดเลยนะ กดออกหมดเลยนะ มันก็จะสามารถที่จะเพิ่ม volume เสียงแหลมได้ เพิ่ม volume เสียงกลางได้ครับผมแต่เราเล่นแบบ2ทาง นะ แต่เราเล่นแบบกลางแหลม นะเพื่อนๆ แต่เราเล่นแบบ กลางแหลมตู้เดียวแต่เอาสัญญาณ2เข้าเลยครับผม2เส้นนะฮะ mid high เข้าเลยครับผมไม่ช็อตครับผมไม่ช็อต มันสามารถที่จะเบาได้เบาเสียงแหลมที่ volume ได้ เบาเสียงแหลมที่ volume cross ได้ เพิ่มความ ดังของเสียงกลางได้ นะแต่ถ้าเราเหมือนที่บางท่านบางคนก็บอกเนี่ย เสียงกลางเพิ่มไม่ได้ volume เดียวนะเพิ่มแค่ high แล้วก็บิดความถี่แค่นั้นครับผม แต่ถ้าเราเสียบทั้งสองข้างเลยเนี่ยสองอย่างเลยเนี่ยเสียงกลางเราเพิ่มได้ เพิ่มความดังของเสียงกลางที่ volume เสียงกลางได้ แล้วเราก็สามารถที่จะเพิ่มความดังของเสียงแหลมได้เนี่ยฮะแนะนำเลยนะฮะหรือจะแยกนะให้มันเสียงแหลมออกเสียงแหลมเสียงกลางออกเสียงกลางได้ เดี๋ยวเราจะรวมกัน ต่อสายตู้เดียวกลางแหลมอยู่ด้วยกัน มันปรับได้เสียงชัดเจนแน่นอนครับผมนะฮะปรับ cross ได้แล้ว ปรับ cross ได้เรียบร้อยแล้วเราก็มาเล่นที่ preamp ครับผม มาปรับที่ preamp นะถ้าเพื่อนๆต้องการมิกเซอร์เข้ามาปรับได้ทุกอย่างแล้วเราก็ไปเล่นที่มิกเซอร์นะเห็นไหมครับผม สนุกแน่นอน เสียงดีแน่นอนชัดเจนแน่นอนครับผมลองดูได้นะเพื่อนๆครับผมนะนี่ ลองดูได้ แต่ระวังอันนี้ไปปลายนะครับผมนะระวังระวังมันหลวมนะดูของเราด้วยนะแต่อันนี้ไม่หลวมนะครับผมสำเร็จรูปครับผมทองแดงแท้นะฮะที่ร้านผมเลยครับผม 35 บาทเท่านั้นครับผมเริ่มต้นครับผม 1 เส้นครับผม 1 เมตรนะฮะเพื่อนๆครับผมยังมีโค้ดส่วนลดและก็โค้ดส่งฟรีครับผมสายทานซาว TikTok DIY สายทานซาวใน TikTok ครับผม DIY สายทานซาวใน TikTok ครับผมแจ็ค 6.35 มิลนะเขาก็ต้องเล่นแจ็คดีๆนิดนึงครับผมนะแจ็คดีๆนิดนึงนะนี่ถ้าเราบัดกรีเองได้ไหมได้ครับผม แต่ให้ระวังครับผม ตัวนี้ครับผมนี่อันนี้ผมบัดกรีเองยังหลวมอยู่ฮะเพื่อนๆครับผมเนี่ยฮะตอนแรกๆมาไม่หลวมครับผมพอเราบัดกรีเสร็จแล้วนะฮะ <coughs> มันเจอความร้อนครับผมพลาสติกตัวนี้ครับผมเห็นมันดำๆเนี่ยมันเจอความร้อนแล้วมันก็จะละลายแล้วก็หมุน ถ้ามันหมุนเราเอากาวร้อนหยอดตรงดำๆเนี่ยเอากาวร้อนหยอดเลยฮะเพื่อไม่ให้มันหมุนได้นะตัวนี้หมุนได้มันก็จะไม่ค่อยดีทีนี้ผมยังไม่ค่อยดีเหมือนกันครับผมแต่ฉุกเฉินทำให้เพื่อนๆได้ชมกันครับผมนะ ใช้ไปก่อนนะ แต่มันก็อาจจะปั้วได้ในอนาคต <laughs> นี่แนะนำกันครับผมนะ หัวหลุด โอ้โห ระวังครับผม หัวหลุดถ้าเราไม่ทำไม่ดีนะเพื่อนๆครับผมเนี่ย low mid high นะครับเพื่อนๆครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆชื่นชอบหรือสนใจ preamp ก็เข้าไปสั่งซื้อได้เลยครับผม DIY สายทานซาวด์ใน TikTok นะครับผมมีโค้ดส่วนลดและก็โค้ดส่งฟรีครับผมเพื่อนๆครับผมมีโค้ดส่วนลดและก็โค้ดส่งฟรีครับผมนะ แนะนำเลยครับผม ปรีแอมป์แยก sub อิสระครับผม X7 เสียงดีแน่นอนครับผมที่ผมได้ทำคลิปให้เพื่อนๆครับผมเนี่ยตัวนี้นะหน้าตาก็ ไอตัวนี้ New นะครับผมตัวบนนี้ครับผม New Professional Audio นะครับผมตัวล่าง X7 นะครับผมแต่รูปลักษณ์เหมือนกันแต่ไส้ในก็ต่างกันนิดนึงครับผมนะ ระบบ วงจรครับผมตัวต้านทานและตัว IC อะไรพวกเนี้ยต่างกันครับผมทำเสียงก็ IC ต่างกันก็ ความดังก็ต่างกันแล้วนะครับเพื่อนๆครับผมอย่าลืมครับผมถ้าชื่นชอบก็กดติดตามครับผมถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ครับผมให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมเข้าไปชมคลิปผมในช่องด้วยครับผมในการประกอบ power amp แบบการแนะนำก็ คร่าวๆครับผมแต่วันนี้ก็เอาเครื่องปรุงมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเพื่อนๆครับผมชื่นชอบ กดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คร่าวๆครับผมแนะนำกันครับผม การต่อปรีแอมป์เข้า cross การต่อปรีแอมป์ การต่อปรีแอมป์เข้า cross นะครับผม2แบบ2สไตล์ครับผมเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเพื่อนๆครับผม ขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอนะครับเพื่อนๆครับ